ให้ไวเลยให้ไวให้ไว
เอาไหนล่ะเด็กๆ
ยังบอกกินมันกินแบบ
เอา
เป็นคนว่าเสีย
3 นาทีเด้อจุ้ย รูดซิปปากก่อนเดี๋ยวค่อยคุยไม่เคยคุยกันเหรอ โอ้
ปากดีนะเนี่ย
เดี๋ยวจูบปากด้วยเดี๋ยวก่อน
เออ
เออ
ก็บอกไปถ่ายอยู่ในสวน นู่นป่าไผ่
เอาสักทีดิ
ไม่ห้ามคนไม่พูดพูดปากดี
<laughs> โอ้ไอ้ขวัญไอ้ขวัญลอยซี่โธ่ไอ้เวนคิดว่ามึงแจ๋วไงวะไอ้เหี้ย
เอาด่าใครอ่ะ
คุยกับเพื่อน
เพื่อนที่ไหน
นี่คุยกับเพื่อนนะ โอ้ยขวัญไอ้ขวัญลอยเซ่ไอ้หน้าหมา จุ้ยโดคิดว่าแจ๋วอะเจอตัวจะตบให้กิ้งเลยมึงเนี่ย
เอา คุยใคร
คุยกับเพื่อน อะไร นะ โอ้มีรอยสักแล้วไงมีรอยสักกูก็ตบได้ รอยสักก็ไม่ได้โจรบ่งชี้เป็นนักเลงหรอกใช่ป่ะ นะ โอเค
อ้าว โกะ โกะหรือเงาะป่าพาตะลุยวะช่องพี่อะไรวะเนี่ย ทำคอนเทนต์อะไรมั่วซั่วไปหมดวะ
คุยกับ
คุยกับมึงนั่นแหละโอ้ยคุยใคร เหี้ย
โอ้ไม่ขำดิ
เอา ได้ไง เอาไหม คนมันเยอะว่ะ
กูบอกแล้วไปเห็นในป่าไผ่พุ่น
เออ
ไปนู่น
จานขวัญเล่นไม่เนียนเลย
เออ
ไปเลย
ด่าเลย
เออ
ไปที่อื่น
เล่นกับกูมาแต่กูเล่นมั้งเอามา
เออ
เออตบจริงๆมา
เอ อเมียกว่ายิงมันมา
นู่นไปเล่นอยู่นู่น
เมียทำนี้อยู่ได้คอนเทนต์
ที่ไม่มีคนไหนขวัญมันทำกับคนไม่ได้
นี่เมียทำหางหมูอยู่
มันทำกับหมา
โอ้ยแต่โอ้โหนี่ก็ต้อง
แกล้งด่าเมีย แต่เมียทำหมูอยู่เงี้ย นี่สวยเลยแหละ
กล้าไปโก
มันไม่สุดมันไม่สุด
ตบจริงไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนนะ
สร้างอันนี้หน่อย สมแหมสมปลาสวายในกิโลละ100
โอ้ไผ่จะมากินสมปลาสบาย
อ่ะสมปลาสวายไง
บ่เคยโผล่
เอามาทอด เขาเจ้าเมื่อบานป่า
ไอ้หนึ่งให้มา
สม 3 กิโล
ไฟลุกไอ้หนึ่งไฟลุก
อุ้ย นิกไปย่างพี่
มันเจาะจงชื่อเกินไป
เห็นบอก นี่จะได้ทิ้งหมดแล้ว
จะเจาะจงยังไง
ก่อนไม่ลอยซี่ต้องลอยซี่ คนไหนเออผมจะว่าคนไหนเนี่ย
เนี่ยขวัญหลอยซี่
อันนี้อะไรเลยตัว
หางหมู เหนื่อยแล้วน้องดิ
ไปแล้วพี่โก้ขวานไปแล้วไปแล้วพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
ขี่รถดีๆนะ
อยู่อ้อมใหญ่นู่นนะ
ตอนใหญ่นี่
ไกลไกลอ้อมใหญ่
มานบ่มื้อนี้
บอครับ ว่าจะได้ปลาคอมาต้มอยู่บ่ได้ต้มครับ
บ่มานบ่
กูก็ตกปลาสบายคือไม่ข่อยเนี่ย
เอาบ่ล่ะ
เอาไม่เห็นยังอ่ะ
อนุญาตจ้าอนุญาตหรอบ่
โอ้ข่อยเนี่ยอนุญาตก็จ่ายอยู่
เด็กในค่ายกูพูดตั้งแต่
รุ่นแรก
รุ่นแรก
รุ่นแรกและรุ่นสุดท้าย
ใช่
มันเปิดเพลงเลย
โอ้ป้า
ก็บอกให้เป็นทำเนียม
เรา
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเสร็จแล้ว
เราเลยคือบ่ได้คลิปเลย
อีกนิดเดียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดมาเดี๋ยวถ่ายตัดปุ๊บตัดมาที่อาจารย์หัวเราะเลย <laughs> แล้วก็ด่าผมแล้วผมก็หันกลับไป คุยกับเพื่อนเราคุยกับมึงนี่แหละไอ้สัตว์มึงก็ด่ากูเลยไอ้เหี้ย